ก่อนวิ่งมาราธอนเตรียมตัวอย่างไรไม่ให้บาดเจ็บ คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมเองครับจะมาพูดถึงการเตรียมตัวอย่างไรครับ ก่อนจะไปแข่งมาราธอนที่จะถึงนี้ครับ โดยไม่ให้มีอาการบาดเจ็บครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องบอกก่อนว่าการวิ่งครับเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อครับที่มีการสร้างความสัมพันธ์ครับระหว่างตัวของร่างกายด้านบนและร่างกายด้านล่างครับผ่าน core muscle เนาะดังนั้นครับสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมตัวเลยคือต้องยืดกล้ามเนื้อครับหลังจาก โปรแกรมฝึกซ้อมวิ่งครับไม่ว่าคุณนะครับจะมีโค้ชที่เป็นโค้ชวิ่งครับหรือว่าไม่มีครับดังนั้นครับการยืดกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับกับการที่เราจะต้อง ทำการยืดอย่างสม่ำเสมอครับแล้วการยืดแบบไหนครับที่เหมาะสมกับการวิ่งลักษณะของมาราธอนครับ หนึ่งเลยครับการวิ่งครับเราต้องให้ความสำคัญครับในเรื่องของระยะเวลาและกล้ามเนื้อที่ตึงเช่นก้นครับหน้าขาหลังขาซึ่งในที่นี้ครับตัวโค้ชแนะนำครับว่าหลังจากที่เรามีการฝึกซ้อมในวันนั้นๆครับให้ยืดหลังจากการฝึกซ้อมนั้นครับด้วยการยืดแบบ static stretching ครับ เช่นคุณรู้สึกว่ามีอาการเมื่อยขาด้านหลังครับก็ยืดขาด้านหลังโดยระยะเวลาการยืดขาด้านหลังนั้นจะมีระยะนานมากกว่า15วินาทีครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเรารู้สึกว่ามีการผ่อนคลายครับนี้ครับในระยะเวลาที่ใกล้ถึงการแข่งขันครับการยืดแบบ static ที่มีระยะเวลานานมากจนเกินไปหรือว่าการยืดแบบ over stretch ครับจะทำให้แรงของเราลดน้อยลงครับ ซึ่งแรงที่ลดน้อยลงครับเกิดจาก การยืดที่มากกว่าปกติครับพอยืดมากกว่าปกติครับร่างกายของเราต้องพยายามเกร็งกล้ามเนื้อให้มากปกติครับอาจจะทำให้ประสิทธิภาพการวิ่งของเราลดน้อยลงได้ครับ และ3ครับการยืดแบบใช้เทคนิคของ foam roll เข้ามาช่วยครับหรือว่า myofascial release ครับเพื่อยืดกล้ามเนื้อในส่วนที่เรายืดไม่ถึงเช่น ITB เช่นกล้ามเนื้อขาด้านในครับการใช้ foam roller ครับจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คุณครับสามารถยืดกล้ามเนื้อก่อนไปแข่งกีฬามาราธอนครั้งนี้โดยไม่บาดเจ็บได้ครับ แต่ต่อไปครับเราจะพูดถึงเรื่องของโภชนาการครับที่เราจะทำการวิ่งมาราธอนซึ่งเราต้องรู้กันดีอยู่แล้วครับว่ากีฬามาราธอนครับเป็นกีฬาที่ใช้เรื่องของร่างกายเป็นระยะเวลานานครับซึ่งพลังงานสำคัญครับคือพลังงานของแป้งหรือว่าไกลโคเจนที่เรารู้จักกันดีนั่นเองซึ่งเราจะเคยได้ยินครับว่าการ load carb ครับใช้คำว่า load carb หรือว่า carb loading นั้นครับ เรียกว่าเหมาะสมอย่างมากสำหรับนักกีฬามาราธอนครับแล้ว carb loading ครับคืออะไรเขาบอกว่า ในทางวิจัยทางโภชนาการครับบอกว่าการ carb loading เนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการวิ่งของเรา สูงขึ้นถึง 2-3% แล้ว carb loading นี้ครับทำยังไงเขาบอกว่าการทำ carb loading ครับจะ load ปริมาณ 7 ถึง 15 กรัมต่อน้ำหนักตัว ซึ่งมันเป็นปริมาณที่เยอะมากใช่ไหมครับ ดังนั้นครับเราต้องมองอย่างนี้ว่าสำหรับตัวโค้ชเองมองว่าสำหรับใครที่จะไปวิ่งมาราธอนครั้งนี้ครับเราใช้ชีวิตปกติ เรามีปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนครับเราใช้ชีวิตปกติจริง carb ในร่างกายเราก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้อง load carb ก็ได้นะครับหรือนักกีฬาครับที่ควบคุมโภชนาการอย่างดีครับตัวนี้โค้ชแนะนำครับให้ทำการ load carb ก่อน 1-2 วัน เพื่อให้ร่างกายของเราครับมีพลังงานสำรองแบบไกลโคเจนครับเพื่อทำให้การวิ่งของเราครับวิ่งได้ดีขึ้น สุดท้ายนี้ครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันครับตัวของโค้ชครับแนะนำครับว่าอย่าลืมฝึก Dynamic Stretching ครับเดี๋ยวโค้ชจะขึ้นลิงก์ให้ด้านบนครับการฝึก Dynamic Stretching ครับไม่ใช่แค่จะทำให้ร่างกายพร้อมเท่านั้นครับยังทำให้ข้อต่อ ต่างๆในร่างกายครับเคลื่อนไหวได้เต็ม 100% เพื่อให้การวิ่งครั้งนี้ของคุณครับทำเวลาได้ดีขึ้นครับและวิ่งโดยไม่บาดเจ็บด้วยครับ เราจะมาสรุปกันครับว่า 3 วันก่อนแข่งมาราธอนนี้ครับเราจะทำอย่างไรบ้างครับ 1ครับยืดกล้ามเนื้อหลังโปรแกรมฝึกซ้อมอย่างเหมาะสมครับ2ครับ load carb ครับหรือว่า carb loading เท่าที่จำเป็นครับและสุดท้ายครับ3ครับฝึก dynamic stretching ก่อนที่จะทำการแข่งขันครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วครับใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกกำลังกายกายภาพบำบัดโภชนาการและอาการบาดเจ็บครับก็สามารถมาปรึกษากับเราได้ฟรีที่ Line @exerlab ครับ แล้วมาร่วมสร้างสังคมสุขภาพดีไปด้วยกันครับ